สวัสดีครับผมอยู่กับผมบ่าวอุบลมักจกครับ คลิปนี้จะมาสอนการดันดินแบบ curve ครับพี่น้อง รถไถนอกจากการจะดันดินตรงไปแล้วก็ ถอยกลับ หรือว่าดันไปลูบกลับแล้วครับ ยังมีการเทคนิคในการดันอีกหลายแบบพี่น้อง คลิปนี้จะมาแนะนำในการดันแบบ curve พี่น้อง การดันแบบ curve น่ะคือหยังคือการดันแบบโค้งครับ การดันแบบโค้งดันยังไง คือเราจะไม่ดันตรงๆไปนะครับ การดันตรง และลูบกลับนั่นเป็นวิธีที่ใช้สำหรับการดันดินแบบไม่มีหินไม่มีก้อนนะครับ หน้างานนี้จะเป็นหินลักษณะหินเล็กหินใหญ่ผสมกันหรือหินผุครับ จะมีลักษณะก้อนใหญ่ ๆ แบบนี้เนาะ แบบใหญ่กว่าหัวคนนะครับ โดยประมาณนะ เทคนิคนี้คือการ ดันแบบ curve หรือว่าดันแบบโค้ง จะใช้ในกรณีแบบ เก็บหน้าสุดท้ายแล้ว พื้นเริ่มจะเสมอแล้ว เราต้องการจะเก็บหน้า การดันตรงไปแล้วลูบกลับ มันก็ทำได้ แต่ทีนี้ว่าเมื่อเราดันไปเจอหินก้อนอย่างนี้ มันจะตีออกซ้ายขวาซ้ายขวา บางครั้ง ดันไปก็ตีออกซ้ายออกขวาไม่จบสักทีนะครับ การดัน curve คือการดันกวาดหินก้อนลักษณะแบบนี้นะครับ หากเราดัน curve เห็นไหมครับ รอยที่บ่าวอุบล ปาดไว้รอยหนึ่งแล้ว ดันไปแล้วหักล้อประมาณ 15-30 องศานะครับ ทำให้รถ ดันไปแล้วโค้งไปในตัวนะครับ เมื่อใบมีด ถูกรถผลักไปมันจะมีความเฉียงของใบมีด มันจะไล่ดินออกไปลักษณะนี้ครับ ให้สังเกตขี้ผานเนาะบ่าวอุบลขอเรียกว่าขี้ผาน ดันไปแล้วก็หักล้อ ทำอย่างนี้เรื่อยไปครับ กวาดออกไปทีละใบมีดใบมีด ไม่ต้องกินเยอะครับ ทีละครึ่งใบมีดแล้วก็ปาดปาดเลี้ยงให้มันเสมออย่างนี้ ไม่ต้องกินมากถ้ากินมากรถจะเลี้ยวยาก คอยใช้เฉพาะตอนเก็บหน้านะพี่น้อง คือลักษณะอย่างนี้ครับ เมื่อเราดันกรณีว่าดันไปเนาะเราก็หักล้อ รถไถก็จะ ทำองศาแบบโค้ง ผานมันก็จะเฉียงใช่ไหมครับ เมื่อเราทำโค้ง มันก็จะตีดินก้อนอย่างนี้ หินอย่างเงี้ยออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนไปตกในจุดที่เราต้องการให้มันไปจบเนาะ สมมติหน้างานนี้ มีขนาดประมาณสัก 5-6 ผานนี่แหละ เราก็ดันอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ ตีวงอย่างนี้ ตั้งลำ ตั้งลำครับผม ตรงๆอย่างนี้นะครับ พอเราขยับรถแล้วเราก็หักเลี้ยวออกไป ลูบออกไปด้วยครับ ดันไปโค้งไปดันแบบ curve ดินที่มีลักษณะเป็นก้อนๆนะครับ ให้สังเกตรอยผานนะ นี่ครับ มันจะถูกตีออกมา ข้างใดข้างหนึ่ง สมมุติเราถนัดขวาแล้วก็ curve ขวา ถนัดซ้ายเราก็ไปตั้งลำจากนู้นครับ มาครับบ่าวอุบลจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างมาครับ ตอนนี้บ่าวอุบลก็อยู่บนรถนะครับ ให้เรามองตรงไป จุดที่อยู่ด้านหน้ารถเราคือจุดที่เราต้องการดันไปจบตรงนู้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราตั้งลำดันตรงไปอย่างนี้ แน่นอนว่าไอ้ก้อนที่มันใหญ่ๆอย่าง ก้อนเท่าหัวหรือว่า 40-30 เซนเนาะ ช่วงก้อนอย่างก้อนนั้นนะครับปลายนิ้วบ่าวอุบล มาเราดันตรงไป เมื่อเจอก้อนอย่างนั้นมันจะตีออกซ้ายออกขวาเราควบคุมไม่ได้นะพี่น้อง มันก็จะทำให้การทำงานของเราช้าต้องมาคอยไล่เก็บซ้ำบางทีเราปาดจากซ้ายไปแล้วซ้ายไปแล้วเงี้ย สมมุติว่าปาด1ปาด2ปาด3ไป พอไปรอยที่4อ้าวก้อนดินก้อนหินกิ้งออกมาด้านซ้ายเราก็ต้องมาเก็บอีกพอเก็บไปปุ๊บมันอาจจะ ตรงไปตามผานเราบางทีก็อาจจะกิ้งออก กิ้งออกอย่างนั้นนะครับไม่จบสักที มาทำแบบนี้ครับ อย่างบ่าวอุบลจะสอนคือตั้งลำรถหันหน้าตรงไปทางโน้นนะครับเมื่อเราติดเครื่องแล้วก็เราจะดันเนี่ยเราจะหักล้อไปอย่างนี้ ประคองผานเนี่ยกินไปทีละผานทีละผานมันจะตีดินออกไปด้านใดด้านหนึ่งครับหากเราถนัดขวาเราก็มาตั้งลำอย่างนี้หากเราจะถนัดทางนู้นเราก็มาตั้งลำทางนู้นนะครับเหมือนการกวาดนะครับ กวาดอย่างเงี้ย กวาดไปอย่างนี้ครับมันจะช่วยให้หิน ถูกไล่ไล่ไล่ออกไปทีละผานทีละผานจนกว่าจะไปตกฝั่งนู้นครับมาลองดู ติดเครื่องก่อนครับ บ่าวอุบลจะลองทำให้ดูผานหนึ่งนะครับแล้วจะไปตั้งกล้องในการทำงานให้ดูนะครับก่อนอื่น เราขยับตัวรถ เราเกียร์เดินหน้าเนาะ หากเราดันตรงไป มันก็จะไม่ใช่เทคนิคเนาะ จะมาสอนนี่ครับหักล้อประมาณนี้ครับผมวางผาน แล้วก็ดันครับพี่น้อง หักล้ออย่างนี้แล้วก็เลี้ยงผานไปครับ เห็นไหมครับ มันก็จะค่อยโค้งไปเนาะ บ่าวอุบลขับมือเดียวอาจจะดูไม่ค่อยถนัดนะครับ เห็นไหม พอมาสวดปุ๊บเราก็ยกผาน แล้วก็ถอยกลับมาตั้งลำใหม่ครับให้สังเกตครับ หินที่เป็นก้อนจะถูกผลักออกมานะครับเห็นไหม มันจะถูกผลักออกมาด้านซ้ายเพราะว่าบ่าวอุบลถนัดขวานะครับ มันจะถูกผลักออกมา ให้ทำอย่างนี้เรื่อยๆครับพี่น้องเห็นไหมฮะ ไอ้ฝั่งนี้ก็จะเรียบไปมีหินใช่ไหม หินก็จะถูกตีออกไปอย่างนู้น มันก็จะง่ายครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนไปตกตรงนู้นงานก็จะจบตรงนี้ก็จะไม่มีหินนะครับโอเคครับมาดูขั้นตอนถัดไปเดี๋ยวบ่าวอุบลจะทำให้จนจบให้ดูนะครับ ดันเสร็จเรียบร้อยนะครับ มาดูผลกันครับ ว่าหน้าตาออกมาเป็นลักษณะไหนครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องสังเกตนะครับ ก้อนใหญ่ๆจะถูกผลักออกไป อย่างก้อนนี้เนาะ นี่มันอยู่ต่ำกว่าระดับก็เลยไม่ถูกผลัก มันจะถูกผลักออกมาเรื่อย จนตกมาอยู่ตรงนี้นะครับ เมื่อเราดันมา เราก็ยกผานตรงนี้ตรงปลาย เราดันมาจากนู้นเนาะ curve มา curve มา ก็มายกผานตรงนี้ส่วนเศษที่เหลือตรงกองเราค่อยมาผลักออกทีเดียวจบนะครับ หน้างานลักษณะนี้ ทำการดันแบบ curve ดีที่สุดครับ เพราะว่ามันจะช่วยเกลี่ยหินออกไปนะครับ จากการสังเกตนะพี่น้องมันจะเรียบ เรียบแล้วจะเหลือขี้ผานน้อย เราไม่ต้องมาลั่ง รูปเก็บหรือมาเก็บทีหลังได้นะ เห็นไหมครับ ค่อนข้างจะสะอาดตา ถ้าเกิดเราดันผลักดันผลักถอยไปถอยกลับ เดี๋ยวหินก็กลิ้งออกซ้ายออกขวาเก็บไม่หมดสักที วิธีนี้ง่ายครับ จบง่ายสบาย นำไปใช้ครับมือใหม่ หากมีประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดถูกใจให้บ่าวอุบลได้เลยครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิป ให้ มือใหม่ได้รับรู้ได้เรียนรู้กันต่อๆไปครับ หากเป็นประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์ โอเคครับ ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม